ร้านคนขายเนื้อครับ
เขาจะขี้แตกหรือเปล่า
เส้นใหญ่รวมไม่ใช่รวมเส้น แต่ถ้าว่าขี้แตกนี่ โหดจ้ะ
นี่ฝรั่งไทยหูบอก ตามกล้อง
บันไดขี้
ยู จะถ่ายให้ผมเอาโอเคโอเคที่เขาลืมถามเขาว่า ยุงบ้านเขาบินหรือเดิน หน่อมันลวกนี่
เอาละลองบอกว่าเฮ้ยหายเอาไปเปิ้ลหงอ่ะอย่างเงี้ย
ใส่นี่ เฮ้ยอะไรตอนนี้
เอาไปก่อไว้ก่อนไปก่อไว้
มือกองสองคนมาเจอครับอย่างนี้เขาเรียกว่ากระเด้าคู่
โกงนะวงเลยนะ
System Error ครับฝากวงด้วยนะครับผม ฝากวงด้วยนะครับผม
ซิสเต็มแต่บ้านนี่เลย
เออเลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไอ้นิกอีกแล้วครับผม <laughs> นัดไอ้แซมมาที่หน้าโลตัส หนองหม้อนะครับผมจะถึงว่ามิสแซม เรียกสั้นๆว่าไอ้เหี้ยแซม <laughs> มันอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้หามันก่อนนะครับ มาเร็ว ซื้อของนะ
เอา
ฮะ
มาทานเนี่ย
ห้องมันมาหา วันนี้
กู แม่กูไปส่งกูแล้วกูประมาณ จะเข้า
เราไปที่ไหนกันนะ กินก๋วยเตี๋ยวคนนี้
ร้าน คนใส่เนื้อครับ
เขาจะขี้แตกหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ถ้ามันบางในขี้แตกแน่นอนนะครับ
<laughs> น้ำลาดกู ไปเดี๋ยวไปลูกกูนี่ มันจะจองเนี่ยกัน ตัวยังไง
เดี๋ยวลูกกูลูก
เอาอยู่ห้ามบอกกัน
เออ
อ๋อ
นี่แม่กูลูกกูนะ
โอเคโอเค ไปคนกัน ถึงแล้วครับผม ห้องเงาแดด แดดทอด สิงห์ปาร์คเชียงราย โอ้มันจะสิ่งเพื่อ วันนี้จะได้ห้องขนาดกันวันนี้
ฮ้อนขนาดเลย
ฮ่าวันนี้ดูหน้าเหนื่อยๆยังไงวะ
มันได้รับยมเล่ากัน
แมม
ค่ะ
เอาอะไรดีวันนี้มีอะไรแนะนำบ้างเอ่ย เฮ้ยนี่
แกงเผ็ดเนื้อ
ที่ว่าตั้งนานอยู่ตรงไหน
ผัดเผ็ดเนื้อสด ตั้งตอนเย็นค่ะตอน
อ๋อนี่ไง
อันนี้ตับผัดน้ำมันหอย
ครับ
ผัดพริกแกงเนื้อสด
เปิดให้ดูอ่ะ
ผัดพริกแกงเนื้อสดใส่หน่อไม้ดอง
สองอันนี้ไข่หม้อนี่ไข่คือนี่เนาะ
แซ่บ
เอาพริกเพชรเนี่ยเดี๋ยวจัดเดี๋ยวพริกเพชรนี่กะ
พอกินเผ็ดๆอันนี้ก็แซ่บเนี่ยเมื่อวานมีแกงป่า
ให้อุ่นเลยกะ
เอาให้มันร้อนไงทำไมให้มันร้อน
ทำไม
ถ่ายคลิปหน่อยมั้ย
ฮะ
ถ่ายคลิปหน่อยมั้ย
ถ่ายคลิปไหนลูกสวนมากี่เข้านี่กันแล้วมึงกะ นัดเซมากินข้าวอย่า ไปลบอยู่ในโลตัสเมื่อกี้มานี่ห่อน
เหมือน
ก็มีไปได้สตาร์แหลกเอาเกาเหลาก่อนหนึ่งถ้วย
ใส่ทุกอย่างเลย
ใส่หมดใส่หมดทุกอย่างเลย แล้วก็เอาอันนี้ สองอย่างนี้ลาดเข้าเนอะ
ค่ะ
นี่จะได้แบ่งสองเนี่ยมา
นี่น้ำลวก
น้ำลวก อ๋อน้ำต้มแซ่บทำแยก
อ๋อนี่น้ำลวกเขาบ่ต้องปรุงนี่น้ำบ่ได้เนาะ
ลวก น้ำบะไดเอาลวกเส้น
เอาแต่ปรุงเพ่
อันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ แซมเอาอย่างแซม เมื่ออย่างมึงคิดดีๆเลยเว้ยคิดดูดีเลยเว้ย ขี้แตกนะไอ้เหี้ย
เส้นใหญ่ เส้นใหญ่หน้าสน เส้นใหญ่อะไร รวมมา เส้นใหญ่รวมเนื้อรวมข้างในอย่างมันอ่ะ
อ๋อหนูเอาเส้นมดนี่รวมกันนี่แต่เส้นใหญ่รวมเนื้อ
ได้ เส้น
เส้นใหญ่รวมไม่ใช่รวมเส้น
ลวกเส้น
โอ้แล้วเส้นใหญ่ครับถั่วงอกจะได้รวมพร้อมกันปะ
ก็ลวกแยกอะ
มันต้องลวกเองเหรอ
อ๋อตะกี้ของเราก็เหล่าดีว่า
เอ๊ะอันนี้เอาก่อน
ฮะ เออนี่กินบ้าละเดี๋ยวสองอันนี้
ไป
โอเคจ้า
ได้มาข้างในก็
เมนูสุดยอดครับพอแล้วพอแล้ว
เผ็ดแซ่บ
เพชรเสียบสุดยอดครับ
ค่ะเตรียมน้ำให้เด้อ
สุดยอดก็เอา ตัวไหนนี่บ้านตัวนี้ป่ะ ดูที่ใส่กัน
นี่คือหมกข้างในใส่หม้อเนาะ
การใส่อ่ะ ใส่หมดทุกอย่างเลย ต้มเปื่อยหม้อขนาดกะ
ต้มไหนต้มอ๋อนี่นะตุ๋นนะ ได้อยู่
ชนิดเปื่อยอ่ะ
ลอยสุดในเชียงรายบอกคุณว่า
ตาสุดยอดอ่ะ
ใส่รสดีนัก
What the fuck แซมมันเองสอบแซมนี่
มอมแล้วก็เอ็น
ไม่ขำเคี้ยวห่อวะ
บอก
ที่เคี้ยวหรือเปล่า
เคี่ยวหางหรือเปล่า
กา
ใส่เอ็นให้เอ็นนะ
คนเราใส่เยอะนะ
เดี๋ยวเอาเอ็นกัน
ใส่เอ็นให้นักใส่เอ็นให้นัก
ใส่เอ็นกัน อันนี้ตุนเหมือนขนาดกันนี่
นิรันดรเก่งทุกทางเนี่ยนะ
นี่ตุนเหมือนขนาดกันมันเปื่อยๆนี่
8 วันอะ
ฮะ
8 วัน
เดี๋ยวลุงใช้เสียมหรือเปล่านี่น้ำยังใส่นี่ อ๋อหอมกะ
กระเทียมเจียวน้ำเจียว
อ๋อกระเทียมเจียวเอาเมียกะ สุดยอดแล้วกันนี่น้ำ
สุดยอดแล้วค่ะ
เดี๋ยวไว้พูดได้โผล่ปรุง อันนี้กะที่พี่เพชรบอสนั่น
แบงจ้อนกันบอกมาเนี่ย
โคตรหอมแม่แซม นี่ระวังเลยพี่เพชรโคตรขนาดนั้นเฮ้ย ตาแหลกใส่พริกใส่น้อยเดียวป่ะ เดี๋ยวผ่าจากวันนั้นแหละเพชรแก น้ำส้มน้ำส้ม
เข้าไปเรื่อย
น้ำปลา อ๋อนี่น้ำซุปนะ
ส้มค่ะ
ผมมีน้ำซุปให้ด้วยนะ
จำเข้าป่ะ เอาเหนียวให้แม่
น้ำซุปเข้มข้นอะแซ่บลองชิมนี่ดู แม่มานี่อันนี้พัดอย่างก็
ผัดเผ็ดเนื้อสด
ผัดเผ็ดเนื้อเหรอ
วันนั้นผัดเผ็ดเนื้อสดแล้วก็ใส่หน่อไม้ดอง
อีกอะหม้อขนาด
โอ้เติมเลย
เฮ้ยอีกอ่ะเพชรอีกอ่ะ อุ้ย เกมน้ำไปอ่ะ
หน่อไม้ดอง
พัดเหนื่อยอย่างเนาะเหนื่อยเนาะ
จากไหนนะ
พอหน้าไหม
ผัดเผ็ดหน่อไม้ดองผัดเผ็ดหน่อไม้ดอง
หน่อไม้นี่เอามาจากไอ้หน้าครัวประภัยอ่ะ
มันเอานอนี่
อยากให้ชิม
กล้องสองไปดิ เอานอไปมา
หน้าสิงปาร์คไม่รู้กล้องจะเห็นไหมครับนั่นๆดูสิง
นี่ นี่
กับปลาโลดมดดอย
นอนี่ไปเอาดอยนี่มาร้านนี่เม็ดทอง นี่ผมใส่น้ำส้มมาปรุงดิ
ใช่อ่ะ
มันใส่ปะ
แต่ห้ามมาใส่น้ำปลา กินละ
อ๋อ บางแซมยังชอบ
สลอง
เป็นไงบ้างรสชาติ เข้มข้นนะ
เข้มข้น แต่ถ้าว่าขี้แตกนี่ มาโหดเดียว แต่ถ้าไปมันบางนี่แน่นอนครับ
กิน ก่อนกินนี่ห้องน้ำอยู่นี่ ห้องน้ำอยู่ใกล้นี่
ไหนไปซิมห้องมัน
มาแปลงโต๊ะอยู่นี่ใกล้ห้องน้ำนี่สะดวกสบายอ่ะ
หน้าเป็นที่ห้องมัน
มันบางมีห้องน้ำเพิ่มหนึ่งห้องแล้วครับ
สองจันนะ แน่นอนอ่ะแยกชายหญิงอ่ะ
ดูกันขี้
คนแรกแยกชายหญิงหรือเปล่าแล้ว เอ็ม กัด
ฮะ
แล้ว
มาหัวแล้วเดี๋ยวมาหัวละ
มันบางพอเนี่ย
ไม่เจอแม่เลย
มาหัวละเบย อันนี้นี่เพชรเหมาะแนะนำ
ตีสี่ตีห้า
จาน 40 บาท
เมื่อเช้าตื่นมานั่งขยี้มือกันเนี่ย
40 บาทลาสองอย่าง40 บาท
ขยี้มือเอาเนี่ย
ทุกเมนู40 บาทหมดเลย
สี่เหลี่ยมกลางข้างนอกขาย
มาหัวแล้วนะเจ๊งอ่ะ
โอ้ได้ดอกเยอะเลย
เจเย็นมึง
ดันห้อง
นี่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าตรงข้ามสิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับผม ตรงข้ามนี่เลย แต่ตอนนี้บรรยากาศ เหมือนแอฟริกา มาเลยมากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
เอาอิ่มแล้วนะ
กินก๋วยเตี๋ยวนะไปไอ้ขี้ หานี่บ่เฮ้ย น่าเจ้าของย่ำเว้นเนี่ย ลูกค้าทำให้
กินข้าวไปนี่
นี่ไหนนี่กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ขี้แง
โอ้กินเสร็จแล้วขี้เลย
เอาเปลี่ยนกันป่ะเปลี่ยนกัน 3 คนป่ะเฮ้ย
รู้ต้องได้ รู้ต้องได้นะ
ทางไปทางไปนี่
เปลี่ยนกันเข้ากันแล้วเปลี่ยนกัน
เขาซ่อนได้กันละ
ขัดใจนะเบ้ย บันนี้ไปเพื่อแล้ว
อ๋อให้ชิม
ขี่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ชาอูหลงพี่เขาให้ชิม
นี่เรียบร้อยแล้ว ฮะ
เขาเอาให้ชิม
อันนี้ห้อนขนาดเนาะ อะไรแมม
ชาอูหลงพี่เขาข้างร้าน
มิตรภาพดีนะครับผมข้างร้านเอามาให้ลองชิม ชาอะไรนะ
ชาอูหลง
ชาอูหลง
ชาเขียวอ่ะอูหลงชาเขียว
ชาเขียวอูหลง
หวานไหมเราลองตื่น
หวานอยู่ ที่ โอ้แก้เพชรได้ดี
หวาน
ขวดใหญ่ดีนะเนี่ย
แบบเฟือนละ
เอาขายคนกี่บาทนี่
10 บาทเองอ่ะขวดใหญ่
ขวด10 บาทนะครับผม
เฟือนบะขมด้วยละ
แนะนำไปซื้อร้านข้างๆนี่ ข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อโคขุนย่างนี่
คนสายเนื้อ
แก้เพชรได้ดี เรียบร้อยกันเลยนี่ เรียบร้อย ลงโซ่แล้ว
เออ
ค่ะแซมตามมึงละ
เป็นลึก
<laughs> หรือว่ารอสักแป๊บกัน
รอรอบ
รอออกรีดเหมือนกันยากับนั้นเข้าไปดิกี้
แต่กูรอกินหายไปนะเบ้ยหรือไปต่อ
ถ้ากินช้านี่
มันใส่ต้มแซ่บคือใส่มะนาว
มันทำมือขี้
ต้มขมคือใส่ดีแม่แต่มันเป็นเครื่องในรวม
บ่ใครออกเลยนะช้า
ช้านี่
ไม่ใช่เนื้อเป็นเครื่อง
แบบเลย ออก
ถ้า
ใน
ดีกะ
คนแบบ
เหรอตากาแฟ
ขึ้น รถจะไปกรุงเทพไปอย่างนี้บ่อยากขี้มันอ่ะกินช้า
ฮะ
ง่ายห้องผูกอ่ะ
มันทำให้เฟืดท้องผูก
ความรู้ไหมเลยนี่ว่าไปเลยก็ถ้าบอกใครขี้กินชา เช่นชาอูหลงเป็นต้น
ชาตามมือ
กินยาแสงชัยยุ่งไปกินข้าวลำ ยาแสงชัยคิดราคามากจะสแกนแล้วนี่
ร้อย
อะไรก็
ร้อย
ว่าไปเลย1 2 3ฮะ
100 100
ใส่หมื่นป่ะนี่
เดี๋ยวเอสอุตส่าห์ให้กินหน่อย
สามารถที่ชื่อไผ่นี่
พ่อ
จิปโป้
เอาก็
จิปโป้
เท่า
ปอเท่า
พอกัน
โอ้อะไรอะป๊า
ปอ
พอเท่าเฮ้ยชื่อใครชื่อปองเมื่อกี้
ต่อเท่า
หลีกบัญชีอยู่ปอมัน
เดี๋ยวพ่อไปดู
ห้อง
พ่อเท่า กำเมืองคือพ่อเท่า ถ้าคำไทยคือพ่อเมีย
เออ
ว่าเลยปอไทยกำไทยว่าห้องว่าหยังปอเท่านี่
พ่อตา
ตา
พ่อตา
แต่ภาษาเมืองห้อง
พ่อเท่า
ห้องนี้
พ่อเท่า
พ่อเท่า
ไปลุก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 เฮ้ย ถ่ายรูปกับสิงแป้งนะกะ
อ๋อเนี่ย
มาถึงที่เลี้ยว
เลยครับเป็นรูปการหน้าตาเนี่ยเนาะ
เนี่ยมองมันบดเนี่ยมองตะวันกะล่าบดได้เบ้ย
ตัว
เฮ้ย เนี่ยห่วงเอายาดมมือสั้น
ไปก่อนกันไว้ก่อน
เอ้ยอ่อนเงา
จบ
อ๋อนึกว่าเอาครีมกันแดดเนี่ย บางแซม
เล่นนะ เล่นก่อน เล่นเรา
บางแซม โอ้หน้าสิงห์ปาร์คเชียงราย ฝรั่งถ่ายรูปเฮ้ย ฝรั่ง นี่ฝรั่งป่ะ
แล้วยาสนามฟุตบอลน่ะสลับสียาคนละพันเนี่ย
ฝรั่งให้ลูก เออแต่เนี่ยคนละอย่างเบ้ย
ในสนามฟุตบอลนะ
บ่เจก้าเป็นตัดก้า ฮะ
อันนี้คือไปทางเพ่อันนี้คือไปทางเพ่ มันเลยพอเป็นสองสี
ใช่ไหมฮะ
แต่
กดมาตั้งนี่อ่ะ
อันนี้มันกวนมาทางเพ่อันนี้กวนมาทางเพ่
ตูดมาตูดขึ้นอ่ะ
เออแต่เบ้ย
สังเกตว่า
โอ้
แต่เมื่อก่อนหญ้าแผ่นดินเย็นนะวะหญ้าใบใหญ่น่ะ
ย่าเดียวกันน่ะ
ผสมญี่ปุ่นหน่อย วะ ผสมเนาะ
พระแคก็บ่ะเดี๋ยวไปแกง
นี่ ที่ขมๆเนาะ
ว่าเลย
ฝรั่งบ้านเก๊กอะ นี่ฝรั่งไทยหูบ่ กำก้อหึ
อู้ไปหูเรื่องนั้นน่ะ
บ่ เปิงห้อนแต่เนาะ นี่อย่างน้ำกะ
ไฟ
ออกไฟนี่วะ นี่ครับหัวสิงอยู่ตรงนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวกันหน่อยนะนี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้
ขอทางหูเพื่อกำอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ thank you thank you
อยู่ จะถ่ายให้ผมอ๋อโอเคโอเคโอเค
แลกกันให้แลกกันให้
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้มึงกำกูถ่ายไปละถ่ายกูถ่ายละกำถ่ายไปเลยนะ
ถ้าเห็นสิ่งเขาอยู่ในเฟรมชาติต้องอยู่เพ่
One two
ฮะแล้วฮิงต้องมายืนเต้น
กดรัวๆกดรัวๆ
One two
ถ้าไปยืนใกล้มัน สิงไงคนน้อยไหมฮะ
No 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 ครับ อ๋อหมดนี่เลย บอกกันถ่ายหมดนี่
Right here.
อ๋อโอเคโอเค
Okay?
โอเค
Just
โอเคโอเค
ถ่ายแบบรัวๆ
perfect.
ว่าเป๋ว่าอย่างมู่เรื่องเนาะ
หน้าเพื่อเปิ่นตัว
One two
See? Better, right? Thank you.
คนประเทศยังวะ ใครรู้ประเทศอะไรภาษาอะไร บอกไอ้แซมด้วยนะครับผม
ไม่รู้เขาพูดภาษาอังกฤษแต่เขามาจากที่ไหนไม่รู้ครับ
น่าจะอินโด สำเนียงน่าจะอินโด ฮะ เออตังปุ่นอ่ะตังอินโดตังฟิลิปปินส์มันอ่ะ
ทางใต้ๆอ่ะ มาเลมันนะ
กี่จังหวัดตังจีนก็บัดใจเบย
แต่มาเลมาได้นะไม่อยากเข้าบานาสตามันนั่นนะ
ฟิลิปปินส์อู้กินแล้วแล้วเลย
มาเลนี่ข้ามดอยข้ามชายแดนดอยขึ้นมาถึงนี่นะถึงใต้นะ
กี่ลืมถามบ้าเขาเนาะว่า
ถามแล้วว่าอยู่กับฟอมมันมาต้อมฟ้านี่เรื่องอะไรวะ
เจ๊ที่เขาลืมถามเขาว่า ยุงบ้านเขาบินหรือเดินอ่ะ
โอ้โห ไปถามโจอีกันน่ะไอ้ควายเอ้ย
เฮ้ย
สาวิไล
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่กันว่าดีเนาะไปกันมาอะไรหูมันห่อนเงา ห่อนห่อนบอด
นี่เป็นคิดคำนะ ผู้ชายที่เธอแอบชอบอย่างโหแล้วก็มันเหมือนนี่นะ ผู้ชายที่เธอแอบชอบเห็นไปมอบตัวที่สภ.
สายดูดดีว่าสายดูด ถ่ายรูปเจอ ต่างชาติอู้ผู้เรื่อง
อ๋อยังกลับมา
นี่
เขาน่ะอู้มูเรื่องนะไม่ใช่เขานะอู้มูเรื่อง
ได้
อันนี้งง ซื้อหวยแล้วว่าไว้แล้ว
โอ้ มีคนบอกว่า497เนี่ยเลขสวย
เลขอะไรนะแอม
497จะได้กลับมายังไม่ได้ตัวตรง
97
ใต้ดินเอาใต้ดิน
นี่เอา
เดี๋ยวไปปิดร้านหมูกระทะเลยหมูวันเยอะ
คลิปนี้ตำรวจห้ามเข้านะเว้ย
กำกล้องไปถ่ายเปิดหิงด้านข้างกันเหรอ
ยัง
เปิดหิงอ่ะร้านข้างอ่ะ
วันนี้มาเลย
เออมาตามหาแล้วนะ
หั นมาอยู่เจ้าอ่ะ น้ำฝั่งรถไปแต่งหน้าหน่อย
เดี๋ยวยุ่งกันเดี๋ยว โอ้ขี้ไปยุ่งกันเลย แม่น้มหลวงฮะ
เมื่อวานใส่จงกระเบนด้วยนะ
ฮะฮะ รักพ่อป่ะ
แล้วก็
สอง
กินปอขอเจ้าของร้านตัวเอง
พอไหม
โอ้เยอะไปเยอะไปเยอะไปเอาครึ่งหนึ่ง
ไม่ออกไม่เอาออก
เยอะไป
สองสามมือเอาเลย
ฮะ
ไม่เอาออก
เอาแล้วนะโอ้
น้อยไปด้วยดิ
ย
เอาทีเดียวเลยเนอะลากทีเดียวเลย
เขาตายอ่ะนะ
กิน
โคตรเผ็ด
กิน2 ขีดเลยพี่มานะไอ้มดฮะ
พริกร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
โอ้ เขามาให้ทำที5 โลยังไม่ทำเลยค่ะ
นะ
ไอ้โบ๊ทอะมาตัด
มันต้องใส่ถุงมันต้องแล้ว
5 กิโล
โอ้ไม่ต้อง
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
จ้างเราทำ
เดี๋ยวแสบมือ
แม่เมียผมแม่ยายผมไม่กลัวให้
ขอบคุณครับ
มันบอกมันร้อนมันแสบไปหมด ร้อนน้ำมันไม่ธรรมดา
อาบมา
ไม่ขาย
บุ้งมันจะเผ็ดขนาดนี้เนาะพริกนี่เนาะ
ถ้าว่ามันถ้าขายดีเขาเดินหน้า
มันคั่วยังได้ฮะ
บด
คั่วยังได้มันเผ็ดขนาดนี้ฮะ
เหล่าหัวมันดูที่พริกอะ
ตามรักดำๆนี่มันจะเผ็ดนะมันต้องกึ่งซุกกึ่งดิบไปถึงเผ็ดอ่ะแต่นี่แห้มจนไม่นะเผ็ดอ่ะงงอ่ะ
ใส่อย่างอื่นแล้วก็ดีปีไม่ว่าไม่ทอดเนาะ
ใส่สักอย่างเลยพริกเดียวเลย
เดี๋ยวหนูจะ
ใส่สักอย่างเนาะ
เริ่มวันจันทร์
พริกอย่างเดียวนี่
พริกเดียว
หนูจะทำหนูจะเอากล้วยทอดมาใส่ถุงแล้วก็จะทอดข้าวเกรียบ
ก้านออกหมดอ่ะที่แห้งเอาก้านออก
เอามดก้านออกหมดเลย
ข้าวเกรียบเนี่ย
พริกเพชรอีกก้านอ่ะ
ทอดเองนะแม่
ว่าเลยเพชรเม็ดมันนะกะ
พริกไส้มันเนี่ย
แมม
เพชรตีเม็ด
ไปหาก้านพริกมาให้พวกนี้เคี้ยวตรงไหน
<laughs> คือว่าเลยก็มาให้ยัง
ก้านพริกแห้งไง
กูขี้แตกสองรอบแล้วงามึง ฮะ อะไร
หมดไปทายหมดไปทายเชื่อหมดไปทายเชื่อ
อ๋อ นี่
หมดไปทายบ๊ายบายอ่ะ
เดี๋ยว ใจเอ๋ โอ้ไม่ได้ยิน
อย่างนี้เรานะ
โอ้ ยวันนี้งามเนี่ยนะมาดิ
นะ
มันแรงจริงๆสีแดงแรงฤทธิ์
ถ่ายอะไรถ่ายพื้นเดี๋ยวถูใหม่อีกรอบมันหยดแล้วเนี่ย
อ๋อเนี่ยนี่เนาะมันลวกนี่
ลองว่าลองบอกว่าสักถ้วยเอา
ใส่นี่ ฮะ
บอกว่าสักถ้วยเอา
ฝ่าไปเนี่ยดิ
หาไทยเออ
นี่กูแล้ว
ใส่ถุงไปเลยห้ามคิดตังค์เอาไปเลยมาหาไทยเออเอาไปคือพื้นถุงอ่ะอย่างเงี้ย
อ๋อซื้อ
มาคือแบบแซม
อันนี้กูซื้อนะซื้อถุงนะ
มาเอามาเอา
อ๋อซื้อ
มาเอามาคิดตังค์อ่ะกันเด้อกันเด้อกันเด้อใช่ใช่อัน
กัน
อ๋อ
นี้มือย่อ
ไม่ใช่พี่
เออ
ลวกก่อนลวกก่อน
อันนี้ยกก่อน
ตัวจะไหน
ลวกอะไรลวกอันนี้ก่อนแล้วก็เกาะใส่
เอาเส้นใส่เอาเกาเหลากะเกาเหลาเอาพักไปก่อน
มือหยอกเนาะ
ลวกเลย
มือย่อมเลย
ไปถ่าย
เออ
ลวกพอ
เจือให้กับแซมเอาค่าอันดับหนึ่ง
นี่ จีลวกเจ๊ยังจะวางยาเมียนะ
ตอนนี้เขาใส่ก็หลอกไปห้องน้องบุหลวกกันได้ไง
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยโอ้ย
โอ้มาพอดีครับ
โอ้ มาหมดเลย
ว้
สามไปยี่กอง
จะวางยาเมียไง
นี่จานโอ๊ตจานโอ๊ต
จานโอ๊ตครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวนี่นะใส่นี่ครับ
ไปกัน
ใส่นี่เลยครับต้มนี่ครับ
ได้ครับ
ครับผม
แล้วก็ลวกเส้น เส้นหยัง
ข้าวเหลา
ก็เหลาอะ
อ่า
พอแล้วพอแล้ว
ยิบหน้า
กินอะไรนะจ๊ะ
เอ็นครับเอ็น แก้ว
3-4 ชิ้นนี่หน่อย
เอาไปไม่ได้ซื้ออะไรให้เลย
ผักคีริ้ว ม้าม
ยังไม่ได้ซื้ออะไรให้เลย
ดีปะไม่ต้องละ
เอาอะไรมาหา
เอ้ยแล้วยังไงต่อนี่
ไปเทงกัน
ไปข้างเลย
ก้นสอนแล้วก้นสอน
คนสอนกูดิ
นี่เอามือกองมาสอนมือกอง
ฮะ
ทำอะไรครับ
เกาเหลาเอามือกองมาสอนมือกอง
เดี๋ยวนี้เรายัง
เจ็บบอก
โอ้ต้อง
โอ้
อันนี้
ไอ้อย่างเป็นคนนี้
อะไรเกาเหลาเกาเหลา
เราต้องแยกแม่
โอ้ต้องแยกน้ำ
มือกองสองคนมาเจอกันนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่ากระเด้าคู่
ก็ถุงนี่ถุงอยู่ไหนต้องแยกแน่เลยว่าเขาเรา
อะไรเสร็จละอะไรก็เสร็จละใส่นี่หรือยังใส่ถุงหรือยัง
ใส่แล้วใส่แล้ว
เอาใส่ละทำนี่เอานี่ เอาถุงนี้ถุง
เดี๋ยวนี่กัน
บอบ
นี่ใส่นี่
ใส่เอาถุงโอ้นี่ไงล่ะถุงน้อยไหน
นี่ก่อน
เนี่ยพี่ครับ ไหนละถุง
เอานี่
นี่ก่อน เดี๋ยวก่อนแมนถุงอยู่ไหน
นี่
นั่นอ่ะอันนั้นเอาวางไว้ก่อนไอ้มันเนี่ยหนูวางเส้น ลูกกี้ล้อใส่หรือยัง
หนังยาง
เอาลูกกี้ใส่ก่อนใส่ลูกกี้ก่อน
กี้นี่ไม่ได้ใส่ด้วยป่ะ
ลูกกี้อยู่ในฝากินลูกกี้ใส่ก่อน
ลูกจิ้น
ใส่ลูกกี้ก่อน ใส่เอาพ่อก็ล้อเดี๋ยวกินข้าวนะ
สองแกนเนาะ สองแกนป่ะ
กำนี้เอานี่
อยู่เข้าแล้วแป๊บนึง
กำนี้เอานี่เอาถุงนี้ใส่พักใส่นี่
พักใส่ได้แล้วลูก
บอพักไว้
อันนี้ใส่นี่อยู่นะ พักใส่
นะครับ ใส่นี่
นี่คืออย่างนี้บอกอ่ะบอก
หอมเจียวหอมเจียว
น้ำกระเทียมเจียว ใส่พริกไทย
นี่เป็นตัวน้ำซุปเนาะ
แล้วไปเติมน้ำซุป
ซุป
อ๋อน้ำซุปไปนี่ นี่ก็ว่า นี่นะ นี่นะ
เนี่ยน้ำซุปอันนี้น้ำซุปอันนี้ใส่นี่ น้ำซุปสีขาวนี่ เอาสีขาวนี่
เอาดิ
ว่าเลย
ใหญ่ เฮ้ เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมนี่เอาเกียร์เลยครับ
ซุปสีขาวนี่
เขานี่ แห่มึงเหมือนแห่กูอ่ะ เอาใส่ เสียบอกเมื่อเว้ย
ไปดีครับ
เอ๊ะรวมพ้นแต่ไม่กี่สองนะเนี่ย รวมพ้นแต่ไม่กี่สอง
บ้านเลย
รวมพ้นแต่ไม่กี่สอง
เอาเส้นยังครับ
ในการมัดถุงนะนี่โคตรเทพไอ้แซม
นั่นแหละไปถึงบ้าน
อย่าเปิดไฟนี่
มันจะเตะกันมัดกันนั่น
ฮะ
เผื่อหน่อยมันห่อนเดี๋ยวมันตบนะ ปล่อยลมออกหน่อย
มันแตกนี้ครับไม่ได้กินนะ
มัดถุงโมยเพิ่นจะไปประกวดเทศกาลบอลลูน
เสร็จเรียบร้อย นี่40 บาททุกเมนู เนี่ยเว้ยโอนไปแล้วนะเว้ย โอนไปเลย
ครับ
บังเอิญเจอนักดนตรีรุ่นน้องครับผมชื่อ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายข้าวโอ๊ตครับ
โอ๊ต
ครับผม
โอนหน้าตำรวจ
ย่อ น้องเขาโอ๊ตเรียกสั้นๆว่า
เรียกโอ๊ตก็ได้ครับผม
เรียกสั้นว่าเฮียโอ๊ต โอ้เป็นอาจารย์นะ เขาเป็นอาจารย์ก็ได้นี่
เป็นคุณครูครับ
ไม่ได้กูอู้เฮียใส่อาจารย์ใช่แล้ว
จำเอาไว้นะครับ คนเรานะครับ ถ้าไม่ตอบแสดงว่ามีแก้ม
ถึงโป๊ะ
อันนี้มุกวงซิสเต็มเออร์เลอร์อะไรนะ
วงอย่างไรวงอะไรนะ
ติดเต็มมาเลยครับฝากวงด้วยนะครับผม ฝากวงด้วยนะครับผม
ซิสเต็มแต่บานี่เออเลย
เออเลย
โอเควันนี้กลับก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่มื้อหน้า